แห่ชื่นชมหนุ่ม กรรชัย หลังเอ่ยปากขอทำสิ่งนี้ ในคดีเด็กดับในรถตู้โรงเรียน สืบเนื่องจากกรณีที่เด็กนักเรียนวัย เจ็ด ขวบ ได้เสียชีวิตในรถตู้รับส่งโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง ในจังหวัดชลบุรี ชันสูตรน้องเบื้องต้น แพทย์ระบุว่าเป็นฮีทสโตรก ระบบไหลเวียนเลือดล้มเหลว คุณแม่คุณพ่อและคุณป้า ก็มีข้อสงสัย ประเด็นมีเลือดออกที่ปาก มีการทำร้ายหรือไม่ หรือมีการถูกล่วงละเมิดหรือไม่ ซึ่งประเด็นนี้ทางครอบครัวยังไม่มีทนายต่อสู้คดี และได้มาเปิดใจในรายการโหนกระแส ทางหนุ่ม กรรชัยพิธีกรรายการ ได้เผยในท้ายรายการว่าฝากทนายแก้วเรื่องนี้หน่อยนะครับ แล้วค่าใช้จ่ายผมจ่ายให้เอง เรื่องค่าเดินทางอะไรยังไง มาบอกกับผม เรื่องนี้ฝากทนายแก้วดูแลเลย ซึ่งโลกออนไลน์ต่างชื่นชมพี่หนุ่ม และต่างจับตามองประเด็นนี้กันเป็นพิเศษว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป เพราะไม่ใช่เคสแรกที่เกิดขึ้นกับเคสนักเรียนเสียชีวิตในรถตู้รับส่งโรงเรียน ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com